วิเคราะห์เกมไทยตุรกีใน VNL สองพันยี่สิบห้า ตำนานลูกยางตุรกีชี้จุดแข็งวอลเลย์บอลหญิงไทย วิเคราะห์เกมไทยตุรกีใน VNL สองพันยี่สิบห้า ตำนานลูกยางตุรกีชี้จุดแข็งวอลเลย์บอลหญิงไทย ขอเตือนระวังโดนเซตเตอร์หลอก วันที่ หก มิถุนายน หกสิบแปด นาลันอูรานตำนานนักวอลเลย์บอลตุรกีและกูรูวอลเลย์บอลชื่อดังออกมาวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ไกวิวอลเลย์บอลวีเมนเอสเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สาม ของสัปดาห์แรกที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งทีมชาติไทยอันดับ สิบห้า ของโลกจะพบกับทีมชาติตุรกีอันดับ สี่ ของโลกในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนาลันอูรานวิเคราะห์เกมกับไทยจะยากกว่าเกมกับฝรั่งเศสแน่นอนตุรกีต้องจบสกอร์ให้เด็ดขาดเพราะไทยป้องกันและรองบอลได้ดีและต้องกดดันบอลแรกของไทยให้ได้มากที่สุดไม่เช่นนั้นตุรกีอาจจะลำบากเองอูรานกล่าวว่าการแข่งขันกับไทยจะเป็นเกมที่ยากกว่าการเจอฝรั่งเศสตุรกีต้องระวังให้มากขึ้นเพราะไทยเป็นทีมที่เล่นได้เร็วมากอย่างที่บอกพวกเขามีสไตล์เอเชียคล้ายฮาฮาญี่ปุ่นที่ผู้เล่นตัวเล็กแต่ป้องกันและรองบอลได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อทำให้บอลจะลอยอยู่ในอากาศนานมากตุรกีจำเป็นต้องใช้การโจมตีที่เด็ดขาดไม่ใช่แค่การหยอดง่ายๆเพราะไทยจะเซฟได้หมดเลยเราน่าจะไม่เปลี่ยนผู้เล่นมากนักหนาคะอาจจะปรับแค่ตำแหน่งบล็อกกลางถ้าเดนิสอุยานิกกับอัสลีคาแลกมีปัญหาด้านความฟิตซึ่งเป็นไปได้สูงเพราะตัวเซตไทยเล่นได้หลากหลายและหลอกล่อเก่งบางทีอาจจะใช้เบอร์เกที่เคลื่อนที่เท้าได้เร็วมาทดแทนส่วนตำแหน่งหัวเสาคาดว่าจะยังใช้ผู้เล่นหมุนเวียนเดิมๆระหว่างบาลาดิน ซาลิฮา เออร์เคกและเดอย่าในกรณีของเดอย่าแม้อาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่เพราะกลับมาซ้อมกับทีมช้าแต่ก็ยังเป็นตัวเลือกสำคัญในเกมนี้เพราะทีมต้องการตัวตบที่เด็ดขาดและเธอมีความสามารถในการตบเหนือบล็อกทำให้ไทยอาจจะป้องกันได้ยากแต่เกมนี้ต้องระวังไทยเพราะพวกเขาเล่นเร็วและหลากหลายกว่าฝรั่งเศสเยอะตุรกีต้องระมัดระวังการป้องกันให้มากและต้องทำให้การรับบอลแรกของไทยเสียไม่เช่นนั้นไทยอาจสร้างความลำบากให้ได้